สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งานนะครับของโมดูลนะครับของวงจร 741 นะครับรุ่น ST-05 นะครับผมมาเริ่มการต่อใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้ต่อใช้งานนะครับ ต่อกาวนะครับผมตรงนี้นะครับกาวแล้วก็ไฟขั้วลบนะครับผมไฟลบนะครับ แล้วก็ไฟบวกนะครับ ต่อเข้าจุดนี้นะครับผม แล้วก็ ต่อสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้า ฝั่ง L จะเป็นตรงนี้นะครับ สัญญาณขั้วบวกนะครับ ขั้วลบนะครับ ขั้วบวกนะครับผมแล้วก็สัญญาณเข้าฝั่ง R นะครับ เป็นขั้วบวกนะครับขั้วลบก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันนะครับผม นะฮะ แล้วทีนี้ก็มาต่อนะฮะเป็น สายลำโพงนะครับ ก็จะเป็นสายลำโพงฝั่ง L นะครับ ส่วน สายลำโพงขั้วบวกนะครับ ฝั่ง L จะเป็นตัวนี้นะครับขั้วลบก็คือใช้กาวด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วลำโพงขั้วบวกฝั่ง R นะครับผม นะ ขั้วลบก็จะเป็นตัวกาวเลยนะครับผมนะ แค่นี้นะครับ การต่อใช้งานก็จะเสร็จสิ้นนะครับผมการต่อใช้งานนะครับ เราจะลองเปิดให้ฟังนะครับผมนะฮะ
ความหลังที่พังยับไป แต่กล้าให้ความมั่นใจ พร้อมเป็นคนใหม่เมื่อใจมีน้อง
อันนี้ฝั่ง L นะครับผม อันนี้ฝั่ง R นะครับ ขึ้นทั้งสองฝั่ง
พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่สิเพ้อคิดถึง อย่างแรง
โอเคนะครับ ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ